ผ้าซิ่นตีนแดงสอดดิ้นทองค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือแท้100%จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหางานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากเลยนะ คุณพี่จ๋าคุณพี่บุญมานะคะ อยู่อำเภอคอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ สั่งซื้อนะผ้าซิ่นตีนแดงผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่เลือกซื้อเนาะงานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นนะคะผ้าทอมือรุ่นมัดหมี่ทอมือ2ตะกอนะคะ ที่เป็นมัดหมี่ทอมือ2ตะกอตีนแดงนะ ราคานะคะ ราคาพิเศษนะ ราคาพิเศษ990 บาท 990 บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคุณลูกค้าค่ะ สามารถนำไปตัดผ้าถุง นำไปตัดกระโปรง นำไปตัดกางเกง คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าขาลายนี้สวยมากๆลายนี้สวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ เป็นของคุณพี่เนาะคุณพี่บุญมานะจ๊ะอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะนี่แหละค่ะพี่จ๋าขนาดหน้าผ้านะคะอยู่ที่9ถ้าเป็นตีนแดงนี่หน้าผ้า1 เมตรเลย หน้าผ้า1 เมตรเลยนะคะ ยาวมากเนาะคุณลูกค้าขาหน้ากว้างนะคะ หน้ากว้าง1 เมตรนะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าหุ่นสูงๆนะคะนำไปตัดได้เลยสวยมากๆพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าค่ะรับผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะ089 041 6008 โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยจากคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ ผ้ามัดหมี่ทอมือสองตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะในด้านในด้านนอก ด้านในด้านนอกเหมือนกัน ด้านในด้านนอกเหมือนกันเลยคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอสวยพรีเมียมสุดๆสวยพรีเมียมสุดๆผ้านิ่มมากผ้านิ่มมากๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปตัดชุดแสกนำไปตัดเสื้อได้ด้วยนะคุณลูกค้าค่ะเมื่อเห็นคุณลูกค้าก็นำไปตัดเสื้อก็สวยดีนะคะ สวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะสนใจนะคะ สั่งซื้อเนาะงานผ้าไทยผ้าทอกับร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายลาย มีเยอะแยะให้เลือกมากมายหลากหลายลายนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมเข้าช็อปคุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมเข้าช็อปนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลย เข้าชมเข้าช็อปเพิ่มเติมนะคะ ทางนะคะช่องทางนะคะ YouTube ของเรานี่แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชม คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลย เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ จัดส่งสินค้าทุกวัน จัดส่งสินค้าทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์คือทุกวันจริงๆคุณลูกค้าค่ะและหน้าร้านเนาะหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9นาฬิกาจนถึงเวลา 16นาฬิกานะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าช่วงไหนแบบว่าโรงเรียนเปิดเทอมหรืออะไรเงี้ยก็เปิดถึง6โมงเย็นเลยนะ18นาฬิกาเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าโทรเข้ามาค่ะ089 041 6008 ค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา2ชิ้นสั่งซื้อเข้ามา2ชิ้นคุณลูกค้าค่ะทางร้านมีของขวัญของฝากของที่ระลึกให้คุณพี่ด้วยนะคะคุณพี่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาตเลือกให้ขออนุญาตเลือกให้นะ เลือกให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเตรียมแพ็คแล้วนะคะเตรียมแพ็คส่งนะคะเตรียมแพ็คส่งบริการ Flash Express นะคุณลูกค้านะนี่ค่ะนี่เลยเนาะแถมให้นะคะ สั่งซื้อเข้ามา990บาทได้2ชิ้นแบบนี้เลยได้2ชิ้นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ของแถมที่ขออนุญาตคละให้นะคะเพราะว่ามันก็มีหลากหลายเรามีหลากหลายนะคะใช้ผ้าหลากหลายสีนะคะในการจัดทำเนาะก็ขออนุญาตเลือกให้เป็นเซตนี้ให้นะคะพี่บุญมาเนาะขอบพระคุณคุณพี่บุญมามากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยค่ะเดี๋ยวแพ็คเข้าไปอยู่ในแพ็คถุงเดียวกับที่สินค้าเลยนะคะคุณลูกค้าจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยจะสะดวกโอนก็ยินดีเก็บเงินปลายทางก็ได้เลยคุณลูกค้าค่ะได้หมดทุกอย่างนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนทางร้านก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้แค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมีผ้าซิ่นตีนแดงมาให้ดูนะคะว่ามีเพิ่มเติมอีกมีเพิ่มเติมอีกนะคะสัก 4-5 ลายเนาะให้คุณลูกค้าพอได้แบบว่าดูพอได้ดูพอได้ชมไปด้วยกันนะคะว่ามีอะไรไหนเพิ่มเติมเข้ามานะคะ อันนี้นุ่มก็จะตั้งเป็นรหัสไว้เรียบร้อยรหัสนะคะคุณลูกค้าค่ะรหัส A2 รหัส A2 นะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยนะคะรหัส A2 นะคะรับรหัส A2 แจ้งได้เลยรับรหัส A2 แจ้งได้เลยนะคะนี่เลยค่ะรับรหัส A2 นะคะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เลยนะคะรหัส A2 จ้า รับรหัส A2 นะคะ capture หน้าจอ capture หน้าจอหรือว่าจดใส่กระดาษไว้ได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะจ๊ะพี่นะราคาจากโปรโมชั่นพิเศษ990บาท990บาทจ้า ต่อไปค่ะ รหัสอะไรคะ A3 จ้ารับรหัส A3 แจ้งเข้ามา รับรหัส A3 ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยมากเลยนะคะ นี่สวยสุดๆผ้าฝ้ายทองผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นทองนะคะพรีเมียมสุดๆของร้านแม่ผลิตผ้าไทยของเราเลยนะคะ A3 จ้า ราคาสุดพิเศษราคาสุดปังคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่990บาท รับรหัส A5 รับรหัส A5 คุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมเข้าดูเข้าชมได้เลยนี่ค่ะ ผืนนี้สวยผืนนี้สวยมากคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ คอขีดนะคะคอขีดสวยมากนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะลายหมี่นะนี่เลยลายหมี่ขั้นลายหมี่ขั้นค่ะคุณลูกค้าขารับนะคะผืนนี้นะคะรหัส A5 นะคะคุณลูกค้าขาลายหมี่ขั้นจ้ารับหมี่ขั้นนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยหมี่ขั้นตีนแดงนะคุณลูกค้าขาหมี่ขั้นตีนแดงสวยพรีเมียมสุดๆเลยจ้า ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็น A6 รับรหัส A6 นะคะผืนนี้คือแบบว่าละมุนสุดๆละมุนสุดๆคุณลูกค้าค่ะนี่เลยละมุนนีสุดๆเลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยพี่จ๋าสวยมากนะคะ รหัส A6 ค่ะ รับผืนนี้รหัส A6 จ้ะพี่จ๋ารับผืนนี้รหัส A6 จ้า ต่อไปนะคะ รหัส A7 ต่อไปรหัส A7 นะคะคุณลูกค้าขามีขั้นเฉียง มีขั้นเฉียงสวยๆเห็นไหมคะเห็นลายชัดเห็นลายชัดมาก เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นทอเป็นผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นทอนะคะ ที่ทางร้านของเรานะคะ คัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีเลยนะเดี๋ยวมีเพิ่มเติมให้อีกนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมีเพิ่มเติมให้อีกจ้านี่เลยค่ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะสวยๆเลยจ้ะพี่สวยๆเลยจ้านี่เลยจ้ะ รหัสอะไรเอ่ยรหัส A8 จ้ะรับรหัส A8 จ้ะพี่จ๋านี่ลายจี้เพชรลายจี้เพชรรหัส A8 จ้ะรับรหัส A8 แจ้งได้เลย รับรหัส A8 แจ้งเข้ามาได้เลยจ้า ต่อไปค่ะ รหัสอะไรเอ่ย A9 รับรหัส A9 รับรหัส A9 นี่เลยค่ะ มัดหมี่เยอะ วันนี้คุ้มมากเลย มัดยากนะคุณลูกค้าขาผืนนี้มัดยากนะคะ เพราะว่าใช้นะคะลวดลายเยอะมาก ใช้ลวดลายแล้วก็ใช้ขั้นตอนวิธีการมัดแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ รับผืนนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ รหัส A9 รหัส A9 จ้า ต่อไปค่ะ อันนี้รหัสอะไร A10 มา นี่จ้าพี่จ๋ารหัส A10 จ้ารหัส A10 จ้า โทรเข้ามานะพี่นะ089นะ0890416008จ้า A11 จ้า A11 นะ A11 จ้านี่ค่ะ รับผืนนี้รหัส A11 ค่ะ รับผืนนี้รหัส A11 ค่ะ มีตัว S ลายขอด้วยนะ นี่เลยค่ะ รับรหัส A11 ค่ะ ผืนสุดท้ายค่ะ คุณลูกค้าขารหัส A12 รหัส A12 พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง รหัส A12 พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้า สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ รับรหัส A12 แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับคุณ